ครับพี่น้องเกษตรกรที่รักการปลูกโกโก้นะครับวันนี้ พาทุกท่านมาที่ สวนโกโก้นะครับซึ่งเป็นสวนโกโก้ที่ปลูกใหม่นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเป็นแปลงแรกนะครับใน เขตอำเภอลาดยาวนะครับ วันนี้มาเจอกับเจ้าของสวนเลยนะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตครับชื่ออะไรครับเจ้าของสวนครับ
นายธวัฒน์พิลึกครับ
นายธวัฒน์พิลึกนะครับ สำหรับโกโก้ที่นำมาเนี่ย ปลูกกี่ไร่ครับตอนนี้
ประมาณ2 ไร่
2 ไร่นะครับแล้วก็2 ไร่ก็คือประมาณกี่ต้นนะ
200 ต้น
200 ต้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ต้นโกโก้ที่จะปลูกวันนี้เนี่ย อนุบาลก่อนไหมครับ
อนุบาลไว้ประมาณ1 เดือน
1 เดือนนะครับขออนุญาตครับกล้องมาดูนิดนึงนะครับ นี่คือโกโก้อนุบาล1 เดือนนะครับ ต้นมันประมาณนี้นะครับโอ้สวยเลยนะครับ ถือว่าตอนที่เอามาเนี่ยมันต้นเป็นยังไงฮะเล็กกว่านี้ไหม
ต้นมัน เล็กกว่านี้ครับ
ครับผมเล็กกว่านี้นิดนึงแล้วก็ตอนนี้ก็คือแตก
แตกยอดใบอ่อนขึ้นมาอีก
ครับผม สรุปแล้วรวมๆก็คือ3 ไร่นะครับตอนนี้ก็คือ
สองไร่
2 ไร่แล้วก็ตอนนี้ก็คือประมาณ กี่ต้นแล้วครับตอนนี้
นี่ประมาณ70 ต้นปลูกไว้
ครับผม70 ต้นแล้วก็รวมๆนี่คือแปลงที่เตรียมไว้เนาะ นะครับสายยางนี่ก็พร้อมที่จะเป็นระบบน้ำหยดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นสปริงใช่ไหมครับ
สปริงเกอร์
อ๋อเขาเรียกสปริงเกอร์โอ้ครับผม อันนี้คือสปริงเกอร์ที่จะต่อ น้ำเพื่อที่จะมาลดกับ ต้นโกโก้นะครับ ขออนุญาตครับที่ฟางเนี่ยเอาไว้โปะๆตรงนี้เพื่ออะไรนะครับกันอะไรนะครับ
กันความชื้น
กันความชื้นเนาะ
ไม่ให้ ดินแห้ง
อ๋อครับมันจะช่วยได้เยอะนะครับ แล้วถุงนี้ล่ะครับ
ถึงกันแมลง
กันแมลง
และกันความร้อน
ครับผมได้ผลเนาะ
ครับ
โอเคก็แสดงว่า ต้นโกโก้ที่มาวันนี้นะครับก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับแล้วก็ ทำถูกหลัก ในการปลูกโกโก้นะครับคือถ้าเราได้ ต้นโกโก้มาจากบริษัทนะครับเราต้องนำมาอนุบาลนะครับ1 เดือนขึ้นไปนะครับแปลงนี้ก็ โอเคครับตามที่บริษัทได้แนะนำมานะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ธวัฒน์นะครับ ที่อยู่หมู่อะไรนะครับตรงเนี้ย
หมู่8 บ้านดงมะไฟ
หมู่ 8บ้านดงมะไฟ
ตำบลลาดยาว
ตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
จังหวัด
ถ้าใครสนใจที่อยากจะเห็นการปลูกโกโก้นะครับแล้วก็อีกไม่นานต้นโกโก้แปลงนี้ ก็จะเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ อีกประมาณปีครึ่งถึง2 ปีนะครับผลผลิตก็คงจะออกเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น ท่านใดที่เป็น คนที่สนใจนะครับที่จะปลูกโกโก้นะครับชื่นชอบในการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่นานะครับก็ถือว่าเปลี่ยนจากที่นา
นา เป็น
เป็นแปลงโกโก้นะครับแล้วก็ด้านฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกป่าอ้อย เห็นบอกว่ามีเจ้าหนึ่งฝั่งโน้นนะครับที่เป็นป่าอ้อยเนาะ
ครับ
นะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็น
โกโก้เหมือนกัน
โกโก้นะครับเพราะฉะนั้น สรุปแล้วก็คือโกโก้สามารถเปลี่ยนจากที่นานะครับ แปลงอ้อยนะครับแล้วก็แปลงมันสำปะหลังนะครับ นำมาปลูกเป็นโกโก้ได้นะครับเพราะฉะนั้นโกโก้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
น้ำ
น้ำนะครับน้ำนี่สำคัญมากเพราะฉะนั้น วันนี้ก็อยากจะแนะนำเกษตรกรนะครับท่านใดสนใจนะครับ 061-801-9994 061-801-9994 จ่าเนตรนะครับให้ข้อมูลได้นะครับสวัสดีครับ